สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมก็มาอยู่ในสวนปาล์มนั่นเองครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการ ตัดปาล์มนั่นเองนะครับแต่ มีท่านผู้ชมท่านหนึ่ง ได้ส่งรูปเข้ามาให้ผมดูว่า ปาล์ม ขาด มีทางใบ แห้ง แล้วก็ถามว่าไว้ทาง มันจะ คือท่านผู้ชม หรือ FC เขาลังเลว่า ทางปาล์มที่เป็นทางรับน้ำนะครับ เขาถามว่า จะแย่งอาหารของต้นปาล์มไหม คือ ความหมายนะครับคือ ปาล์มที่มี ยังลำต้นยังไม่สูงนะครับไม่เกิน10ปีหรือ12ปีนั่นเองครับปาล์มยังไม่เกิน12ปี ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่3ปีขึ้นไปเราต้องไว้ทางรับน้ำนะครับ สาเหตุเพราะว่าเพื่อที่จะ นำอาหารหรือสังเคราะห์แสงมาเลี้ยงทลายนั่นเองนะครับ นำอาหาร หรือ นำธาตุอาหารมาเลี้ยงทลายสังเคราะห์แสงด้วยแสงแดดนะครับมาเลี้ยงทลาย เลี้ยงลำต้น เมื่อ ทางใบทางหนึ่งที่หรือทางรับน้ำที่เป็นอย่างนี้นะครับคือช่วงหน้าแล้ง สาเหตุ ทางใบเหี่ยวแห้งถามว่า FC ท่านหนึ่งก็บอกว่าขาด ธาตุอาหารจริงไหมคืออันนี้เข้าใจถูกต้องนะครับว่า ทางใบนี้ ขาด ธาตุอาหาร เช่น ตัว P นั่นเองนะครับ P แล้วก็ตัว K นะครับโพแทสเซียมก็คือเข้าใจถูกนะครับแต่ เนื่องจากปาล์มหน้าแล้งความหมายคือ ถ้า ทางใบ เหี่ยวแห้งอย่างนี้ไม่ได้สะสมอาหารนะครับคือสังเคราะห์แสงไม่ได้นั่นเองก็คือท่านผู้ชม ถามว่ามันจะแย่งอาหารจริงไหมช่วงที่ว่าสมมุติว่าทางใบ เขียวปกติแต่ ท่านผู้ชมก็เข้าใจถูกนะครับว่าทางใบขาดธาตุอาหาร เกรงว่าจะไปแย่งอาหารความหมายคือ ไม่ได้แย่งอาหารนะครับเมื่อ ลำต้นทิ้งใบหรือ ทางใบทางนี้ไม่สามารถ เก็บธาตุอาหารได้คือลำต้นเขาจะดูดธาตุอาหารจาก ทางใบนี้คือ ทางใบนี้ยังมีความสดนะครับจะดูดธาตุอาหารเข้าไปเลี้ยงลำต้นทำให้ ทางใบแห้งและสังเคราะห์แสงไม่ได้ก็จะเริ่มแก่เริ่ม ไม่สามารถ ไปต่อได้นั่นเองถามว่าเราเอาออกได้ไหมเอาออกได้นะครับ คือยังมีทางอีกทางหนึ่งรองรับอยู่นะครับผมก็คือไว้สังเคราะห์แสงแต่ทางนี้ความหมายคือ ปาล์มต้นนี้คือได้ทิ้งทางใบต้นนี้นั่นเองครับก็คือขาดโพแทสเซียม PK ขาดตัว P และตัว K นั่นเองครับก็คือทางใบเกิดมีอาการ เหี่ยวแห้งนั่นก็คือขาดน้ำนั่นเองนะครับคือ อาการนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าสาเหตุเพราะว่ามันเป็นแบบ ธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่า ทางใบ ลำต้นจะ ดึงธาตุอาหารไปเลี้ยงทลาย ไม่สาเหตุไม่มีตัว P แล้วก็ตัว K ไปเลี้ยงลำต้นก็จะดูดเอา ก็จะทิ้งทางใบทางนี้นะครับแล้วก็จะดูด ความชื้นหรือ ดูดธาตุอาหารใน ที่เป็นแกนในไปหล่อเลี้ยงลำต้นแล้วก็หล่อเลี้ยงทลายนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ที่ผมตัดทิ้งใช่เลยครับผมเพราะว่า ลำต้นได้ทิ้ง ทางใบนั่นเองครับ ต้นนี้ ผมจะ ถ้ามีทลายแล้วผมถึงจะมาตัดเอาออกนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำค้างสามารถไหลลงไปเลี้ยงลำต้นได้แล้วก็ ความสดหน้าแล้ง นะครับความสดของทางใบ ทาง ปาล์มนั่นเองก็จะยังคงความสดไว้เราก็จะ ปล่อยให้ ลำต้น ดูดซับ ธาตุอาหารทางใบ ทางนี้ให้ เดี๋ยวจะแห้ง ทาง เดี๋ยว ใบทางปาล์มจะแห้งนะครับก็คือเราก็ปล่อยให้ดูดซับไปเลี้ยงทลายเมื่อทลายนี้สุกผมก็จะตัดออกนั่นเองนะครับผมก็จะทำการตัดออกนะครับผม ครับผม ชาวเกษตรทุกท่านใครมี คอมเมนต์ดีๆก็ลองหรือเสริมทักษะเข้ามาอีกก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นแนวทาง เราชาวเกษตร สวนปาล์มทุกคนมีอะไรดีๆก็ แบ่งปันกันนั่นเองครับผม คือสังเกตนะครับ ยอด ยังคงสดชื่นสาเหตุเพราะว่าเราไว้ทาง รับน้ำนะครับ ถ้าทางใบชั้น 2ชั้น 1 หรือ ติดยอดปาล์ม ยัง คงความชื้นอยู่ความหมายก็คือ ต้นปาล์มต้นนั้น คือจะทิ้งทางใบ ทางปาล์มนั่นเองครับทางใบ ก็คือต้องสละทาง นี้ออกนะครับก็คือ ดูดธาตุอาหาร ทางใบทางนี้เข้าไปเลี้ยง ยอดไปเลี้ยง ทลายนั่นเองนะครับผม สาเหตุ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับผมครับผมสวัสดีครับ